สองพันยี่สิบสอง อยู่ในโลกออนไลน์ยังไงให้ชีวิตดี คนไทยอัปเดตข่าวสารผ่านโซเชียลมีเดียเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ เชื่อข่าวจากโซเชียลมีเดียเป็นอันดับสองของโลก ใช้ Facebook เป็นอันดับแปดของโลก โพสต์ Facebook เฉลี่ย สิบเอ็ด ครั้ง คอมเมนต์เฉลี่ย แปด ครั้งต่อเดือน ใช้ Twitter อันดับ สิบ ของโลก ว้าว และหนึ่งในสามของคนไทยทำธุรกรรมทางการเงินทางออนไลน์แล้วนะครับ สวัสดีครับ พบกับ Advice Podcast Podcast ที่จะมาช่วย Advice ให้คุณใช้ชีวิตกับเทคโนโลยีได้ Advanced และรู้เท่าทันมากยิ่งขึ้น สถิติที่ได้ฟังไปตอนต้นนั้นคือ สถิติจาก Global Digital Report สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จาก วี อาร์ Social ซึ่งความน่าสนใจคือคนไทยเราเนี่ยนะครับไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ โดยเฉพาะการใช้งานโซเชียลมีเดียนะครับ ถึงแม้คนไทยอย่างเราๆนะครับจะอยู่กับโซเชียลมีเดียมาเป็น สิบ ปี จนทำสถิติใช้งานมากระดับโลก แต่รู้ไหมครับว่ายังมีอีกคนจำนวนมากที่ยังทำให้ชีวิตตัวเองพัง เพราะโซเชียลมีเดียกันอยู่ดีครับ อินจัดขอด่าหน่อย บ่นเจ้านายลบไม่ทัน แชร์ข่าวปลอมไม่รู้ตัว ทำคนคิดสั้นจากคอมเมนต์แย่ๆ ที่เจ้าตัวหงายการ์ดออกมานะครับว่าไม่ได้ตั้งใจ เคสเหล่านี้นะครับคือเหตุผลชีวิตพัง เพราะใช้งานโซเชียลมีเดียแบบผิดๆ ผลลัพธ์ที่ต้องรับไปก็มีตั้งแต่เพื่อนเลิกคบ โดนฟ้อง ต้องขอโทษเสียเงินกันเป็นแสนนะครับ ไปจนถึงต้องอยู่กับความรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตเลย กับสิ่งที่เกิดขึ้นจากคอมเมนต์สั้นๆ ที่ไม่คิดก่อนพิมพ์ แต่นี่มัน สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ เรามาใช้ชีวิตในโลกออนไลน์ให้ดีกว่าเดิมดีกว่านะครับ เราจะมีชีวิตที่ดีในโซเชียลได้อย่างไร อันดับแรกนะครับ เราต้องเข้าใจเรื่องของ Digital Footprint กันสักหน่อยนะครับ ต้องจำไว้ขึ้นใจเลยนะครับว่า ทุกๆสิ่งที่เราทำลงไปในโลกโซเชียล มันจะอยู่บนนั้นไปตลอดกาลครับ ฟังถึงตอนนี้คุณอาจจะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันลบได้นี่นา ใช่ครับ แต่ว่าเคสฟ้องร้องที่โดนปรับกันเป็นแสนๆ คอมเมนต์ก็โดนลบนะครับ แต่ลบไม่ทันคนแคปได้ครับ และไม่ใช่คนเดียวที่แคปเก็บไว้ด้วยนะสิครับ ใครๆก็สามารถแคปสิ่งที่คุณทำลงไปได้ทั้งนั้นนะครับ จำไว้เลย หรือการที่คุณจะไปโพสต์ status หรือกระทู้ในเว็บบอร์ดใดๆ การเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวต่างๆ ก็อาจจะนำพาความลำบากมาให้กับชีวิตในอนาคตได้ไม่รู้ตัวนะครับ เคสตัวอย่างระดับโลกก็มีให้เห็นนะครับ อย่างเช่นเคสของเจมส์กันผู้กำกับชื่อดังที่ถูกดิสนีย์สั่งปลดฟ้าผ่าจากการกำกับ Guardian of the Galaxy นะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะค้นเจอว่าเคยทวีตข้อความไม่เหมาะสมในเรื่องทางเพศ เกมเลยครับทีนี้ เห็นไหมล่ะครับ Digital Footprint หรือร่องรอยตัวตนบนดิจิทัล ไม่ใช่เรื่องที่คุณควรมองข้ามนะครับ จะโพสต์ จะคอมเมนต์ หรือจะทำอะไรลองคิดให้มากขึ้นอีกสักนิดนะครับ ตั้งสติแล้วคุณจะมีชีวิตที่ดีในโลกออนไลน์ได้ไม่ยากเลยนะครับ และถ้าฟังมาถึงตรงนี้ยังคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไกลตัว เราขอยกอีกสถิติที่น่าสนใจมาให้ฟังเพิ่มกันนะครับ เริ่มของต่างประเทศนะครับ จาก Career Builder กันก่อนนะครับ ที่บอกว่ามีคนกว่า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่องค์กรไม่รับเข้าทำงาน เพราะไปค้นเจอ Digital Footprint แย่ๆ ก่อนมาสมัครงานนั่นเองครับ และ พี เอ็ม เอ ที ก็ให้ข้อมูลกับ บี บี ซี ไทยไว้ว่า สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ขององค์กรในไทยสำรวจดู Digital Footprint ของผู้สมัครนะครับ เพื่อใช้ในการประกอบพิจารณาคุณสมบัติก่อนเข้ารับทำงานจริง เฮ้ย เราเคยทำอะไรลงไปหรือเปล่าเนี่ย Digital Footprint เห็นไหมล่ะครับ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย จริงๆ ยังมีอีกเรื่องนะครับที่สำคัญมากๆ ที่คนเรามักมองข้ามและทำให้ชีวิตในโลกโซเชียลนั้นกระทบชีวิตจริง จนบางครั้งเนี่ยนะครับ อาจจะจบลงด้วยการสูญเสีย นั่นคือเรื่องของไซเบอร์บูลลี่ครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ต้องขอติดไว้เป็นตอนต่อๆไปนะครับ ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมติดตามแล้วก็แชร์ต่อให้เพื่อนๆนะครับ หรือคนที่คุณแคร์ฟังกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทาง AdviceClub ทั้งใน Facebook YouTube TikTok Twitter ด้วยนะครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อม ครบ จบในที่เดียว